ผมวงตรงวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ยกขาบ็อกซิ่งสเตเดียมเริ่มคู่แรกเที่ยง สิบห้า นาทีทางช่อง พี พี ที วี นะครับก็เหลือประมาณ หนึ่ง สอง คนเท่านั้นนะครับผมก็เหลือไม่เยอะแล้วก็ดูหน้าไม่มีปัญหาด้วยนะครับผมเปิดหัวด้วยพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับผมวันนี้มา หนึ่งร้อยสิบเก้า สิบหกจุดเก้า นะครับขาดเป็นจุดหนึ่ง เจอกับยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้ครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับคู่นี้เจอกันมาสองครั้งนะครับครั้งแรกยิ้มสยามชนะมาครั้งล่าสุดพลอยมงคลแก้แค้นได้วันนี้มาเจอกันภาคที่สามแบบปล่อยๆมาเจอกันเพราะว่ามาแทนทั้งคู่พลอยมงคลมีรายการล่วงหน้าในช่วงสิ้นเดือนนะครับส่วนยิ้มสยามยังไม่ได้มีรายการนะครับผมการฟิตซ้อมดูเป็นรองพลอยมงคลชัดเจนแล้วล่าสุดยอพลอยมงคลชกดีด้วยนะครับผมผมมองว่าต้นๆอาจจะเสียวหน่อยแต่ปลายๆยังมองว่าพลอยมงคลดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองสิงห์ใต้ออูดอุดรนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสาม ลดจุดสามนะครับเจอกับเพชรนิมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับคู่นี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์เท่ากันนะครับสิงห์ใต้ลดจุดสามเพชรนิมังกรหรือว่าเก้าแต้มสิเชฟบุญธรรมเนี่ยมาลดไปจุดหกนะครับเรื่องกระดูกประสบการณ์แน่นอนเก้าแต้มเนี่ยดีกว่าแน่ๆแต่สิงห์ใต้ก็มีของดีมาจากใต้เหมือนกันทีมงานสอพันลังสีพามาแต่ผมมองว่าหน้าเสือสีเสื้อวันนี้ถ้าต้านความหนักไม่อยู่ก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันผมมองว่าความเก๋าของเพชรนินมังกรหรือว่าเก้าแต้มสิทธิ์เชฟบุญธรรมเดิมน่าจะเอาอยู่นะวันนี้ลดหนึ่งปอนด์นะครับเหลืออีกจุดหกเท่านั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับดูตั้งใจลดตั้งใจวิ่งทำได้นะครับผมส่วนคู่ที่สามเบอร์แดดไฟเนชั่นหัวหินนักชกจากอิหร่านล่าสุดมาโชว์ไว้น็อกลุงลาวีลกยกแรกเลยเขาบอกชกในไทยมาสี่ไฟ แพ้คนเดียวคือแพ้ประตักเพชร วี เค เขาใหญ่ส่วนทางด้านเอกบุรพาโอลูกอูนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับคู่นี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยน้ำหนักเนี่ยอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหมเบอร์แดดนะครับมาขาดไปจุดเจ็ดแล้วเขาก็ไปกินน้ำมากลายเป็นว่ามาชั่งจริงมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสาม เกินไป หนึ่งจุดสาม ส่วนเอกบุรพานี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม เกิน หนึ่งจุดสาม เท่ากันก็โอเคตกลงกันไปเท่ากับว่าต่อกันหนึ่งปอนด์พอดีจะได้ไม่ต้องลดไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเหนื่อยเท่ากับว่าเอกบุรพาเนี่ยตั้งใจจะมาลดแต่ไม่ได้ลดเบอร์แดดช่วยเอาไว้ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยเลยสำหรับเอกบุรพาแต่ยังไงสามยกต้นๆก็เป็นยกอันตรายของเบอร์แดดอยู่แล้วนะครับสามยกผมมองว่าน่าลุ้นอีหลาดไปก่อนต่อยมาเตะขาบู๊ดุดันกล้าบวกกล้าแลกนะครับผมว่าต้นๆลุ้นนับน็อกไปก่อนเลยส่วนคู่เอกนะครับแก้มือกันอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่นะครับเคยแพ้มาแต่วันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ Tomorrow Elite Group Academy หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับอนุวัฒน์นะครับอยู่กับพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับสิงห์ป่าตองที่ภูเก็ตนะครับลดจุดหกไม่น่ามีปัญหาส่วน Tomorrow เพิ่งชั่งเมื่อสักครู่นี้เลยครับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ดนะครับลดจนขาดเลยขาดไปประมาณจุดสองจุดสามนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดนะครับ Tomorrow ก็เฉือนเอาชนะมาได้นะครับวันนั้นด้วยบรรยากาศแล้วก็ด้วย อ่าลูกเดินนะลูกบดเบียดนะก็อะไรหลายๆอย่างรวมๆกัน อนุวัฒน์ก็คาใจนะครับวันนี้มาเจอกันฟอร์มสองไฟล่าสุดเทียบกันอนุวัฒน์ดีขึ้นมาน็อกยอดกตัญญูแล้วก็น็อกมาอีกหนึ่งไฟนะครับส่วนทางด้านเจ้าทูมอร์โร่นี่แพ้มาสองไฟโอ้โหแล้วก็ล่าสุดแพ้ยอดกตัญญูด้วยอ่ะผมมองว่ายังไงอนุวัฒน์ก็ดูประสบการณ์ดีกว่าอาวุธเตะขาต่อยหมัดหนักแรงต้นๆมีลูกบูลูกสู้นะผมมองว่ากระดูกอนุวัฒน์ดีกว่าวันนี้ต่อหนึ่งปอนด์ไม่น่ามีปัญหาน่าจะล้างแค้นได้ฝากไว้สี่ตัววันนี้นะครับพลอยมงคลเพชรนินมังกรเบอร์แดดแล้วก็อนุวัฒน์นะครับผมถ้ารักและชอบและเชียร์เหมือนกันก็ตามกันมาได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพจ Muaythai สองพัน YouTube Channel Muaythai สองพัน มีข้อมูลมาฝากแน่นอนทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่มมาพูดคุยเรื่องมวยมาดูราคามวยก็มาที่หน้าเพจ Muaythai สองพัน เรามีลิงก์ให้เข้ากลุ่มมาพูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ